เออเดี๋ยวบนว่า สวัสดีครับหนึ่งต่อห้านะครับเนี่ยครับราชวิถีนะครับโจ้ทีมครับฝั่งโน้นพี่โอกับ ต่อนะครับกกทครับ ติดเกี่ยวแล้วครับเนี่ยครับยกขึ้นไปยกสวยครับตรงนี้ครับปาดอีกแล้วครับ ฝั่งโน้นไม่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฝนมาแล้วครับเนี่ยครับแต่ก็กำลังมีราคาฝนมานะครับ
เรียบร้อยดี
สวัสดีคนครับ ฝนเริ่มมาแล้วครับ เสือไปเสือสวยครับตรงนี้ครับพี่โอยังอยู่ครับยกขึ้นไปครับ โอ้โหครับ ฝนมานะครับฝนมาแล้ว อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ ฝนเริ่มมาครับ ห้าต่อสองครับ เสิร์ฟไปไม่ข้ามนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เป็น โจ้ทีมค่ายราชวิถีนะครับ สองต่อห้านะครับตามหลังอยู่สามแต้มนะครับเสิร์ฟฟรีนะครับอุ้ยยังอยู่ครับเอามาแล้วครับ นะครับฝนเริ่มหนักไปเรื่อยครับเริ่มแรงนะครับ ฟาดน้องถือกล่องไม้ไอ้นะ เดี๋ยวไปหาเสือกันฝนโอ้ยแต่ไม่เอาวะ
แต้ม เออ พี่ยังเหยียบฮะ หนีไม่ทันแล้วมันมาแล้ว เดินแล้ว โอ้ย
โอเค
ห้าห้าแล้วครับ
ย่างย่างย่างฝนไม่ได้ตกหรอก หาหาที่บังร่มบังแดดก่อนครับ นะครับอย่างห้าต่อห้าครับเสิร์ฟไปครับไม่ข้ามนะครับฝั่งนู้นครับ นะ
ผมไล่กวนได้นะ
ห้าต่อห้าครับโอ้โหครับสนามเตะได้นะครับไม่เลื่อนครับ สนามเป็นพื้นปูนครับเออพี่โอทำไงครับโอ้โหยกไปไหนครับโอ้ มันแก้ไขครับเปิดเอ้า เปิดถอยหลังแต่ยกเข้าไปได้ครับ โอ้ตามเขี่ยครับ อืม ขึ้นนำนะครับฝั่งนี้ครับ เออระวังระวังจะไปเตะหัวพ่อ หกต่อห้าแล้วครับ ขึ้นนำนะครับโจทีมครับเสิร์ฟไปครับตัดยอดยังอยู่ครับต่อต้องล่าทำเองครับ หานะครับโอ้เตะดีติดโอ้โหครับติดเนี่ยครับนิดเดียวครับ ได้ได้ทันโมเปลี่ยนทิศทางได้อยู่ ทันโมเปลี่ยนทิศทางได้อยู่ ห้าหกครับ เสือไปโอ้โห นิดเดียวครับ เมินอยู่หรอ ไปเหยียบไปเหยียบอะไรที่มันจะมันเมิน เหยียบกันนี่ก็ออกเออ หกต่อห้าครับ วันนี้เสิร์ฟไปข้ามฟรีครับเสิร์ฟไปครับต่อเปิดหัวเปิดไม่ออกลากทำเองอีกแล้วครับโอ้โหครับ โอ้โห เนี่ย ฝนตกแดดออกก็ไม่กลัวนะครับเมื่อกี้แดดเปรี้ยงป้างทีนี้ฝนครับโอ้โหเนี่ย มาแล้วครับเริ่มเริ่มแรงไปเรื่อยครับเนี่ยครับ คู่นี้ ชิงเงินสองพันบาทนะครับ ยกไปยกสวยครับทีมครับโอ้โห
เฮ้ยไอเอาเสื้อกันหนาวมาพ่อ
หมูบินพิฆาตครับเนี่ยครับ
เอาเสื้อกันฝนมาเนี่ย ใช่เสื้อกันฝนเอิญวะ
เอาเอา เดี๋ยวแต่นักกีฬานะครับว่าจะหยุดไม่หยุดนะครับอยู่ที่นักกีฬาจะตกลงกันครับ เอาเปิดเอาเปิดไม่ออกครับลากทำเองนะครับห่างครับอุติด โอ้โหครับ
หัวลูกแรกไม่ได้
อยู่ที่นักกีฬาจะตกลงกันนะครับ ว่าสวนไม่สวนเอาไหมหยุดนะครับผลเนี่ยครับ น่าจะไปแล้วมั้งครับเนี่ยครับ เสิร์ฟมาครับ โอ้โหโจยังอยู่ยกขึ้นไป ทิมโอ้โห ครึ่งรอบที่ดีที่สุดใน ค่ายรับวิถีนะครับ ทิมนะครับ หกต่อห้าครับ เสิร์ฟไปครับอุ้ยเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้เปิดแตกครับโอ้โหนี่ครับ เจ็ดต่อห้าแล้วนะครับโอ้โหครับ คู่นี้อันตรายมากนะสำหรับโจ้ทิมครับโอ้โหนี่ครับ ปิดซ้ายแทงขวาปิดสัวปิดขวาแทงช่องครับเนี่ยครับ มัวตัวไปหมดนะครับแอดมินครับ กรรมการเงียบครับแต้มเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ ยกขึ้นไปยกสวยครับพี่โอ๊คโอ้โหครับ อ้าว นึกว่าจะโดนผ้า สวัสดีทุกคนฮะ
เขาเลยเขาเขาเลยเขาอร่อยปะจะแม่งผมอร่อยเลยบ้าง
เออ เอาบอกว่าเอาไหมยัง
เอาแล้วเนาะ
<laughs> มันเต็มแล้ว ให้ให้นายเบิร์ดเอา เอาเอาให้นายให้เขา โอ้โหเสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับ หกต่อแปดครับมาครับ คู่นี้น่าจะเหลือนะครับสูสีครับมีแก้หรือเปล่าครับเสิร์ฟมาครับโอ้โหออกเยอะครับลูกนี้ครับ ออกมาสามเมตรครับ <laughs> เนี่ยครับบอกว่าปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยแม่ครับเนี่ยครับ ทีมงานเดินสายจากราชวิถีนะครับฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นกกทนะครับตัดยอดครับพี่โอซ้ายเอายังอยู่ไม่อยู่นะครับไปแล้วครับเนี่ยครับ นักสู้สู้โอเคแค่นั้นนะครับสวัสดีแค่นั้นอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เก้าต่อหกแล้วนะครับเสิร์ฟไปพี่โอซ้ายยกขึ้นมาต่อไม่ข้ามนะยกต่ำนะพี่โอครับลูกนี้ครับ โอ้โห สิบต่อหกแล้วนะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับมาเลยครับใครอยากปะทะนะครับโจ้ทิมก็ยังอยู่นะครับ เสิร์ฟไปเสิร์ฟตัดยอดแล้วครับต่อยังอยู่ครับพี่โอยกขึ้นมาครับ อุ้ย ติหายครับ สนามไม่ลื่นนะครับเป็นสนามไม่ได้ขัดมันนะสนามสนามปูนนะครับไม่ไรครับ ฝนตกก็ยังเตะกันได้นะครับ ถ้าตกไม่แรงมากนะครับ หกต่อสิบนะครับตามหลังอยู่สี่สำหรับทีมงานกทนะครับเสิร์ฟมาครับโจยังอยู่ครับ ยกขึ้นไปยกสวยครับ โอ้โห ยกเตะดีมากครับ สลีโอนด้วยนะครับ สิบต่อหกครับคู่นี้เสิร์ฟฟรีและข้ามนะครับ โอ้ยังอยู่ครับ ยกขึ้นไปยกสวยเนี่ยครับยกไล่เตะหายเหมือนกันนะครับฝั่งโน้นครับเนี่ยครับเตะเต็มรอบได้ดีมากนะครับจะบอก หกต่อสิบครับ เสิร์ฟไปอือหือครับเนี่ยครับ ฝั่งนี้ยังขึ้นนำอยู่สี่แต้มนะครับสิบต่อหกครับ เสิร์ฟไป ไล่ซ้ายยังอยู่ครับพี่โอยกขึ้นมายกสวยครับยกสวยก็ แต่ก็ลงเยอะครับชัดเจนครับตรงนี้ครับ นะครับกรรมการนะครับเนี่ยครับกรรมการนั่งห่างประมาณสี่เมตรห้าเมตรนะครับ <laughs> การสายตาดีครับ หกต่อ สิบครับ เอียงมาครับสายยังอยู่ครับเสริมไม่กินฝั่งนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้พื้นระดับ พื้นระดับดีกนะครับฝั่งนี้ครับ สิบต่อหกครับ เสิร์ฟไปไหน เสิร์ฟไปเสิร์ฟตัดยอดโอ้โหข้ามมาแล้วครับโอ้ไม่มีสวนจังหวะแรกนะครับห้ามข้ามนะครับ จังหวะแรกไม่มีสวนนะครับ สิบเอ็ดต่อหกครับแต้มขาดนะครับเสิร์ฟไปแล้วโอ้โหยังอยู่ครับต่อยกขึ้นไหมยกห่างนิดนึงครับโอ้โหเตะดีมากครับลูกนี้ครับ ฝั่งนี้ถึงกับเจ็บท้องนะครับลูกนี้ครับ <laughs> หกต่อสิบเอ็ดครับ ตามหลังอยู่ห้าแต้มมาฝั่งโน้นครับสำหรับทีมงานกทนะครับ พี่โอกับต่อนะครับเสิร์ฟมาไม่ข้ามอีกแล้วครับเนี่ยครับ ถึงกับท้อเปล่าตามหลังเยอะครับเนี่ยครับ สิบเอ็ดต่อหกตัดยอดพี่โอโอ้โห โอ้เสิร์ฟปั่นยอดให้ดีมากครับปั่นยอดด้วยฝ่าเท้านะครับ ขึ้นแท่นไปเลยครับ ขึ้นแท่นเป็นครั้งแรกนะครับ สิบสองต่อหกครับแต้มเดียวเกมครับจะเกมไม่เกมครับ เสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟไปพี่โอเปิดเข่าครับ ยกขึ้นมาเขี่ยติดเกี่ยวแน่นอนครับได้เขี่ยครับยกขึ้นไปครับ หายครับเนี่ยครับแต่ก็เกมนะครับ เป็นโจ้ทีมชนะไปนะครับ สิบสามต่อหกนะครับแต้มขาดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราจะปิดไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ